จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานฉลองความสัมพันธ์ไทยจีนครบรอบ 50 ปี พร้อมจัดงานงิ้วประเพณีฉลองครบรอบ 165 ปีศาลเจ้าเก่าแก่คู่เมือง 10 วัน 10 คืน โดยมีนายสุรพล ฐานานุศักดิ์ประธานที่ปรึกษามูลนิธิการกุศลอุบลราชธานี ได้ประกอบพิธีมอบของขวัญจากสถานกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีน ณ จังหวัดขอนแก่น ให้กับผู้นำ 25 องค์กร ชาวจีนพ้นทะเล ทั้งนี้เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม รักษาศิลปวัฒนธรรมให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดให้คงอยู่ ชาวบ้านตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ 16 หมู่บ้าน ปั้นข้าวจี่พันก้อนไหว้พระธาตุสืบสานตำนานพันปี สื่อรักสามัคคีและความอุดมสมบูรณ์ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดงาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้สู่ชุมชน ในงานมีการฟังพระธรรมเทศนาในเทศกาลวันมาฆบูชา ขบวนแห่พานไหว้พระธาตุ ขบวนแห่ข้าวจี่นับพันก้อนที่ชาวบ้านตั้งใจช่วยกันทำมาถวายพระสงฆ์ พร้อมนำมาไหว้บูชาพระธาตุหรือปราสาทโบราณบ้านปราสาท จังหวัดมหาสารคามจัดการประกวดและแข่งขันกลองยาวเฉลิมฉลองครบรอบ 160 ปีเมืองมหาสารคาม ชิงเงินรางวัลกว่า 1 ล้านบาท เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีและการละเล่นกลองยาว โดยการแข่งขันประกอบด้วยกลองยาวแบบดั้งเดิมจำนวน 11 ทีม กลองยาวแบบประยุกต์และดั้งเดิม 11 ทีม และแข่งขันเสงกลองยาวจำนวน 44 ทีม จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 11-13 กุมภาพันธ์ 2568 ณ วัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น และสมโภชโอกาสเจริญมงคลอายุ 46 ปี พระวชิรญาณวิสิทธิวิ สุริยัน โคสปัญโย